เมเมโลดี้เนี่ย ติดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยตัวอะไรนะ
ลาล่าครับมันคือตัวลาล่าครับ ลาล่า
กิกิอ๋อกิกิกาลาล่า
ใช่ครับใช่กิกิลาล่า
อ๋อเออกิกิกาลาล่า
สิ่งอื่นก็ไม่มี
เฮ้ยน่ารั
อันนี้แฟนคลับซื้อให้ครับ
ก แกชอบกระเป๋าฉันมาก
แล้วก็มีกล่องแว่นครับ มีแว่นตาอยู่ข้างใน
แก ฉัตรแกพกอะไรขึ้นมาแบบนี้อ่ะ
ของทุกอย่างทำไมผมไม่มีความเป็นผู้ชายเลยอ่ะ
แกเป็นลูกหญิง ลูกหญิงของพี่ชีอันนี้เป็นแว่นตาที่แว่นสายตาหรอ
ครับ แล้วก็มีแว่นตามีแว่นตาแว่นตาแว่นสายตาครับใช่ใส่คอนแทคเลนส์
แล้วตอนนี้แกมองเห็นหรือเปล่า แกใส่อะไรตอนนี้แกใส่อะไรอยู่
ใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าดูไม่เหมือนใส่คอนแทคเลนส์เลย อืมพี่โอ๊ตอืมอืม
แล้วนี้ของใคร
อันนี้ก็ของผมครับ
แล้วทำไมมีสองเครื่อง
โทรศัพท์เครื่องล่าสุดผมอะพัง ก็เลยเอาเครื่องนี้มาใช้ก่อน
เออ เครื่องล่าสุดคือเครื่องนี้หรอ
ใช่
อย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้
เอ อชมพูกับม่วงพาสเทลสุดๆ น้องจริงๆวิวิทเอาสายชาร์จมาให้ผมด้วยแต่ว่าสายชาร์จพังแล้ว อันนี้
แกทุกอย่างของสัตว์ทำไมมาดูเป็นลูกหญิงวะ
ตลับคอนแทคเลนส์ สีเดียวกันเลยดูดิ
ทุกอย่างมาดูเป็นลูกหญิงไปหมดเลยวิวิท
ทำไมครับ
ของสัตว์ในกระเป๋าสัตว์ทุกอย่างเป็นแบบนี้
<laughs> น่ารัก
นี่ไม่ได้เอาไม่ได้เอา power bank วิวิทมา
น่ารัก
มี power bank วิวิทอีกอันหนึ่งจริงๆต้องมี
แลกคืนไหม
แลกคืนได้ไหม
สนใจแลกคืน
แลกถึงไหมครับ สนใจนะ
ลองดูว่าของผม
อันนี้
อันนี้เป็น
เป็นไง
คืออะไรอ่ะ
กำไลข้อมือครับกำไลข้อมือเอาไว้ใส่
โอ้ยน่ารักมาก